เมื่อคืนกลางดึกในวันที่ 15 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้านอนหลับครับ ชาวบ้านในตำบลห้วยใหญ่ต้องตกใจกันทั้งหมู่บ้าน เมื่อมีหมีควายตัวใหญ่มากๆ เดินหลงเข้ามาในเขตชุมชน ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนมากๆครับหมีตัวนี้เนี่ยเดินผ่านบ้านเรือนหลายหลังนะ สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไม่น้อยเลยครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบหมีควายขนาดใหญ่เดินอยู่ในหมู่บ้านกลางดึก จากนั้นไม่นานในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยได้สั่งการนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยาน และทีมสัตวแพทย์จากจังหวัดพิษณุโลกเข้าพื้นที่ในทันที หลังจากนั้นภารกิจปิดล้อมหมีก็ได้เริ่มขึ้นในทันทีครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้เวลานานกว่า 4 ชั่วโมงเต็ม ในการไล่ตามไล่ล่าค่อยๆปิดทางหนีครับ และประเมินสถานการณ์อย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้หมีเนี่ยได้รับบาดเจ็บและรวมไปถึงความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยนะครับ เมื่อทีมสัตวแพทย์เนี่ยมาถึงจึงได้ใช้ปืนยิงยาสลบยิงเข้าที่ตัวหมี แม้หมีนะครับจะมีอาการตกใจแต่ยังไม่ล้มลงนะครับพยายามวิ่งหนีเข้าป่าแต่สุดท้ายฤทธิ์ยาเนี่ยก็ทำให้น้องล้มลงบริเวณชายป่าอยู่ดีครับ หลังจากที่หมีแน่นิ่งเจ้าหน้าที่ได้รีบเข้าตรวจสุขภาพเบื้องต้นในทันทีครับก่อนจะช่วยกันยกขึ้นกรงเหล็กและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยหลังจากได้ประเมินตัวหมีควายกันแล้วน้ำหนักของหมีตัวนี้หนักถึงประมาณ 150 กิโลกรัมเลยทีเดียวครับร่างกายและสุขภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์มากๆหลังตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยจึงได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะเบาะห้วยใหญ่ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของมันครับ หมีควายหรือที่เรียกกันว่าหมีดำเอเชียเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่พบได้น้อยมากๆในธรรมชาติครับแม้หน้าตาจะดูไม่ดุร้ายสักเท่าไหร่ดูเหมือนหมีพูในการ์ตูนนะครับแต่จริงๆแล้วหมีควายเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่าที่อันตรายเอามากๆครับด้วยความที่น้องมีพละกำลังที่สูงกัดตะปบและยังวิ่งเร็วอีกด้วยครับแถมปีนต้นไม้ก็เก่งด้วยนะจะหนีไปทางไหนเนี่ยก็รอดยากนะจ๊ะโดยเฉพาะเวลาที่มันตกใจหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามครับจะมีพฤติกรรมที่ดุร้ายเพิ่มขึ้นทันที 70% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอหมีควายหรือสัตว์ป่าหลุดเข้าชุมชนอย่าเข้าใกล้อย่าไล่และอย่าติดแกมถ่ายรูปลงโซเชียลเด็ดขาดครับตั้งสติให้ดีก่อนหาที่ปลอดภัยและให้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันที สุดท้ายนี้นะครับปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยจบลงได้ด้วยดีทั้งสองฝ่ายครับชาวบ้านก็ปลอดภัยหมีควายก็ได้รับการดูแลและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอย่างเหมาะสมครับแม้หมีควายเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวอันตรายก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องก็เป็นเพียงแค่สัตว์ป่าตัวหนึ่งครับที่ไม่รู้ภาษาอะไรครับหลงเข้ามาในชุมชนเพราะหิวและหลงทางเท่านั้นเองครับถึงเราเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของเราที่เรียกกันว่าชุมชนแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่แห่งนี้ก็เป็นบ้านของสัตว์ป่ามาก่อนเช่นกันนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าสัตว์ป่าเข้ามาอย่าตกใจอย่าเข้าใกล้และอย่าทำร้ายน้องเด็ดขาดครับโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ 1362 ให้เข้ามาช่วยเหลือได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับทุกชีวิตล้วนมีค่าแม้จะมีขนเยอะและตัวใหญ่แค่ไหนก็ตามครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย